พาง
ประเทศเขมร มหาอีปิกมหาอังกอร์ของเราอ่ะ สนใจอ่ะ จัดมิสยูนิเวิร์สอ่ะนะ งานซีเกมยังจัดมาแล้วอ่ะ แค่งานประกวดนางงามอ่ะ มิสยูนิเวิร์สอ่ะ จิบจิบ ว่าที่ผู้เข้าประกวดอ่ะ ในอนาคต หลังที่ทราบข่าวว่าเขมรจะเป็นเจ้าภาพอ่ะนะ
แหมนใครจะอยู่ก็อยู่ กูไปแหละ ขนาดมิสแกรนด์ทีมงานเขมรยังซื้อไข่ข้าวให้กิน ถ้าเขมรจัดมิสยูนิเวิร์สไม่ซื้อสไปเดอร์บึ้งทอด และเหล้าพ่องเพื่อนแมลงทั้งหลายให้เรารับประทานเลยใครจะอยู่ก็อยู่ กูไปแหละแหมนแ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 มน
มิสยูนิเวิร์สอ่ะที่เพิ่งเลื่อนฟิตมาเจอเรื่องนี้ ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว ชิปละเขมรมาเป็นเจ้าภาพในปีที่กูประกวดด้วย เฮ้ย กูต้องมานั่งระแวงอีก ว่าจะวิ่งมาให้กูกอด แล้วมาร้องไห้ใส่กูอีกไหม เฮ้ย โอเค กูไม่ไป
อธิษฐานเอาเด้อรา มันคงจะมีสักชาติหนึ่งแหละที่เจ้าจะได้จัดมิสยูนิเวิร์สอะนะ
แกนยังไม่รอดเลยอ่ะกล้าจะมาจัดมิสยูนิเวิร์สได้เหรอ มาตรฐานเขาอยู่บนฟ้านู่น อีกอย่างอ่ะ มีเงินจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาเหรอ ตั้งหลายร้อยล้านเลยนะ ฝันค่ะ ฝันลมๆแล้งๆต่อไปละกันนะ
เฮ้ย
ครับพี่รีบอยู่ครับพี่
เร็วๆหน่อยดิ
รู้แล้วครับพี่ผมจับขึงอยู่
เร็วๆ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 เร็ว
ครับพี่ผมยิงแม็กอยู่ครับพี่
ๆมากูดึงผ้าให้เร็วๆยิงเร็ว
ครับพี่ยิงอยู่ครับพี่
ๆเร็วๆงานจะเริ่มแล้ว
ผ้าต้องจับจีบใหม่ไหมพี่
เฮ้ยไม่ต้องปูตามมีตามเกิดเร็ว
ว่าแต่พี่ปูผ้าสีดำแบบนี้งานศพใครครับพี่รีบเผาพระบิดาพี่แล้วครับพี่ถึงได้รีบแบบนี้
ๆฮะใครเขาจัดงานศพ
เอ้าแล้วพี่จะใช้ผ้าสีดำขึงทำไมล่ะพี่
กูปูให้นางงามมิดแกนเดิน
ฮะ
โซเชียลเม่นเขมมินิปร๊ะ มรึกขยือ
พี่เหมียวเพ่ดูอะไรอยู่นี่
อ๋อดูบอสทะแรงเรื่องมิดแกนเขาบอกว่ามีคุณเนียดหรือว่าอีเนียดที่ทำเสียงานเขาเป็นใครวะ
มีคนเขมรชื่อเนียดด้วยเหรอเพ่
มีดิคนเขมรชื่อเนียดอะ
ชื่อเนียดนี่เป็นชื่อเล่นเขาเหรอเพ่
น่าจะใช้
แล้วชื่อเต็มนามสกุลจริงเขาชื่ออะไรเหรอเพ่
เออถ้าชื่อเล่นชื่อเนียดชื่อจริงก็อ๋อสเนียดจันไร
ชื่อเหมาะกับเป็นคนประเทศเขาดีนะเพ่
ใช่แล้ว น่าจะเป็นชื่อนามสกุลพระราชทานมาจากพระเจ้าแตงว่าน มึงลองโทรไปถามไอ้จอร์ดดิ กูสร้างไปหาข่าวในเขมรในเรื่องนี้ มันได้อะไรมาบ้างวะ
ปิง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 ทำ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 ก็ผมอ่ะชื่อจอร์ดอ่ะ
เออ กูรู้แล้วว่ามึงชื่อจอร์ดเฮ้ย
ใจเย็นๆพี่เหมียว เดี๋ยวความดันขึ้นนี่
ไอ้จอร์ดไอ้คนที่ชื่อคุณเนียดหรือว่าอีเนียดเนี่ยหน้าตาเป็นไงวะ
จอร์ดพยายามหาข่าว หาข้อมูลแล้วอ่ะ ว่าคุณเนียดหรือว่าอีเนียดเนี่ย มันคือใครอ่ะ จอร์ดหาข้อมูลเท่าไหร่ มันก็ไม่เจออะรู้แค่ว่าเป็นผู้ชายอ่ะ ใส่เสื้อสีดำอ่ะ ในตอนนั้นนะนะ ผมสั้นๆหน่อยอ่ะ อายุยังน้อยอยู่เลยอ่ะ เป็นคนที่ประสานงานได้ไม่รู้เรื่องที่สุดในโลกแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นคนอ่ะ ที่ส่วนหนึ่งทำให้งานครั้งนี้ร่มอ่ะนะ เราก็รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ชี้หน้าด่าบอสด้วยอะนะ เราพยายามหารูปเขามาแล้วอ่ะ แต่หาเท่าไหร่อ่ะ ก็หาไม่เจออะขอโทษด้วยนะ บอสเหมียว
เฮ้ยไอ้จอร์ดให้ไปหาข้อมูลแค่นี้ก็ทำไม่ได้ ไอ้ซองทำเรื่องลงไป ตัดบำเหน็จบำนาญไอ้จอร์ดสิบปี
Sir yes sir นี่
เอ้ยจอร์ดแล้วเรื่องที่กูให้ตามข่าว เรื่องที่มีรปภหรือว่าบริการของทางเขมรคนหนึ่งอะที่เข้ามายุ่งมาขัดขวางเรื่องนี้ด้วย ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของคุณมึงเลยสักนิด เข้าประชุมกันอยู่ก็เพื่อเข้าไปเฉย แล้วมีท่าทีคุกคาม พนักงานกองประกวดของทางบอสเขาด้วย มึงรู้ไหมไอ้จอร์ดว่าเขาเป็นใคร
แล้วส่วนเรื่องนี้ที่บอสเขาบอกว่ามีรปภหรือว่าการ์ดมาคุกคามในงานนี้ด้วยนะ จอร์จก็หาข้อมูลแล้วอ่ะ แต่จอร์จก็ไม่รู้ว่ามันคือใครอ่ะ รู้ว่าแค่เป็นผู้ชายอ่ะ ใส่เสื้อสีขาวอะนะ แล้วท่าทีก็โมโหทุกเวลาเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นแมวน้ำอะไรของเขาอะนะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปอ่ะ เราก็ทำให้การประชุมอ่ะไม่รู้เรื่อง จนบอสต้องตัดสินใจอ่ะ จบงาน แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินนะนะ บินกลับไทยเลยอ่ะ จอร์จพยายามอ่ะ หาหน้าตามาให้บอสเหมียวดูแล้วนะ ถ้าหาเท่าไหร่อ่ะก็หาไม่เจออะต้องขออภัยอ่ะ บอสเหมียวด้วยอะนะ
เฮ้ย งานแค่นี้ก็ทำไม่ได้ ไอ้ซ่อง ตัดงบบำนาญบำเหน็จอีกสิบปี
Sir yes sir นี่
เอ้ยจอร์ดแล้วข่าวที่บอสเขาว่าก่อนที่พวกนางงามร่ายประเทศออกจากโรงแรม พวก organize เขมรชุดเนี้ยได้ส่งเด็กๆเขมรมาดักรอนางงาม เพื่อจะถ่ายคอนเทนต์กับนางงาม เพื่อให้นางงามบอกรักประเทศเขมรหรือให้บอกความรู้สึกดีๆ กับประเทศเขมรเพื่อถ่ายเป็นคอนเทนต์ลงในโลกโซเชียลเขมรเอาไว้ ว่าประเทศเขมรของเราทำเต็มที่แล้ว แต่ประเทศไทยเลือกที่จะไปเอง มันจริงไหมไอ้จอร์ดมึงมีรูปมีอะไรบ้างหรือเปล่าที่กูให้ไปหา
เรื่องนี้น่ะเหรอ จอร์จก็พยายามเต็มที่แล้วอ่ะ แต่จอร์จก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ จอร์จอ่ะรู้แค่ว่าบริษัท organize เขมรอ่ะได้ส่งพวกเราช่างแต่งหน้า ช่างทำผม ดักรอนางงามอ่ะตามมุมต่างๆในโรงแรมอ่ะนะ พอนางงามอ่ะออกจากห้องลงมาที่ห้องโถงโรงแรมอ่ะ พวกหัวโปกเขมรก็จะวิ่ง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 เข้าไปหานางงามคนนั้นๆนะนะ แล้วก็สาม สอง หนึ่ง action น่ะ พยายามร้องไห้ให้นางงามเห็นน่ะ นางงามอ่ะจะได้ปลอบใจตัวเองอะนะ แล้วก็บอกไม่เป็นไรอ่ะ เขมรคุณน่ะทำดีที่สุดแล้วอ่ะ ฉันรักประเทศคุณ คือเป็นสิ่งที่เราหัวโปกเขมรอยากให้นางงามพูดอะนะ ถ้ามีใครหลุดพูดออกมา จะเอาคลิปนั้นๆน่ะลงในโลกโซเชียลเขมรทันทีอ่ะ เพื่อให้คนเขมรในประเทศอ่ะสงสารเขมรเราที่มิสแกรนด์ประเทศไทยอ่ะทำกับเราแบบนี้อ่ะทั้งที่เขมรเราอ่ะทำเต็มที่แล้ว
แล้วมึงได้คลิปได้รูปมาไหมไอ้จอร์จ
จอร์จหาเท่าไหร่อ่ะก็หาไม่เจอเลยอ่ะ ต้องขอโทษประธานบอสพี่เหมียวด้วยนะ
เฮ้ย งานแค่นี้ก็ทำไม่ได้ ไอ้สองตัดบำเหน็จบำนาญไอ้จอร์จอีกสิบปี
Sir yes sir นี่
เออ และไอ้จอร์จแล้วเรื่องที่คนเขมรคนใหม่จะซื้อลายเส้นมิสแกรนด์ที่ชื่ออะไรนะ คนโสพินหรือเปล่า
น่าจะใช่เพ่คนโสพินนี่
นั่นแหละ มึงได้ข่าวว่าไงบ้างจอร์จ
อ๋อ คุณโสพินน่ะเหรอ จอร์จยังหารูปเขาไม่เจอเลยอ่ะ ไม่รู้ประวัติเขาเลยอะไรสักอย่างอะนะ จอร์จรู้แค่ว่า เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ เขาโดนทวงเงินน่ะ จากชาวต่างชาติอะนะ เรื่องพานางงามไปประกวดอ่ะ Miss Supranational อ่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์ไม่ทันนะนะ ไม่รู้ว่าจ่ายเงินเขาไปยังอ่ะ ต่อมาเขาก็ร่วมจัด Miss Global ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพอะนะ เราก็มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงเนี้ยนะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ที่เป็นลิขสิทธิ์อะของมหาวิทยาลัยมขอนแก่นนะนะ แล้วทางเจ้าภาพอะที่เป็นประเทศกัมพูชานะ ก็เอาดนตรีนี้อะไปดัดแปลงอะ แล้วก็ไปใช้ในงานอะเฉยเลย แล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องอะทางลิขสิทธิ์ต่อมา ซึ่งเจ้าของเวทีอะที่เป็นของสหรัฐ เขาก็บอกว่าเรื่องเพลงอะที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของไทยอะทีมงานของกัมพูชาเป็นคนทำมานะ โดยเป็นบริษัทของเขาคนนี้นี่เอง แล้วเรื่องลายเส้นมิสแกรนด์อ่ะ ปีนี้กับปีหน้า คนคนนี้อ่ะน่าจะได้นะ แต่ก็โดนบริษัทที่มีปัญหากับมิสแกรนด์ตอนนี้อ่ะตัดหน้าเอาไปอ่ะทำให้เรื่องนี้อ่ะจอร์จก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะ ขอให้บอสเหมียวอ่ะอภัยให้จอร์จด้วย
เฮ้ย เป็นนักข่าวภาคสนาม ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ไอ้สอง ตัดโบนัสบำเหน็จบำนาญอีกสิบปี
Sir yes sir นี่
เอ้ยจอร์จ แล้วเรื่องรัฐมนตรีการท่องเที่ยวเขมรที่บอกกับบอสว่าจะมาร่วมงานเปิดตัวมิสแกรนด์แคนโบเดีย สองพันยี่สิบสี่ มาเพื่อเป็นเกียรติเป็นประธานในงาน แล้วอยู่ๆก็ไม่มาเฉย จนทำให้บอสหน้าชาเสียหน้า แล้วก็รู้สึกโกรธมาก เรื่องมันเป็นมายังไงไว้จอร์จ
เรื่องรัฐมนตรีการท่องเที่ยวเขมรน่ะจอร์จก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะจอร์จรู้เพียงแค่ว่า กระทรวงการท่องเที่ยวประเทศกัมพูชาได้ออกหนังสือชี้แจงดังนี้เรื่องการเปิดเผยข้อมูลน่ะ เดอะเนชั่น ประเทศไทยอะนะกระทรวงการท่องเที่ยวขอแจ้งประชาชนในประเทศและต่างประเทศว่าเมื่อวันที่เจ็ดตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดอะเนชั่น ประเทศไทยอะได้เผยแพร่ข่าวบน เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษว่าเหตุผลที่ยกเลิกอ่ะคือไม่มีเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลอ่ะจากเจ้าภาพออกมาต้อนรับผู้เข้าแข่งขันมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวอ่ะประเทศกัมพูชาไม่มาร่วมงานตามที่สัญญาเอาไว้อ่ะนี่คือเป็นเหตุที่มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กัมพูชาถูกยกเลิกไป จากข้อกล่าวหาข้างต้นน่ะกระทรวงการท่องเที่ยวขอแจ้งให้ประชาชนในประเทศและต่างประเทศทราบว่าข้อที่หนึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวขอปฏิเสธและปฏิเสธข้อมูลข้างต้นซึ่งไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิงและได้ทำลายชื่อเสียงของกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งกัมพูชาของเราอะนะอย่างร้ายแรงข้อที่สองในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสี่ ในเช้าวันอาทิตย์ที่หกตุลาสองห้าหกเจ็ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศกัมพูชาได้อนุญาตให้พบปะกับผู้แทนผู้เข้าประกวดรวมทั้งผู้แทนจากบริษัท เอช เค เจ็ด และตัวแทนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลและผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ประเทศของมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่กระทรวงการท่องเที่ยวในโอกาสนั้นรัฐมนตรีการท่องเที่ยวได้ต้อนรับคณะผู้แทนและผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสี่ สู่ราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการนะนะและแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์นะนะที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในประเทศกัมพูชาและขณะเดียวกันกระทรวงการท่องเที่ยวได้อำนวยความสะดวกและให้ความร่วมมือกับกระทรวงและสถาบันเกี่ยวข้องในประเทศกัมพูชาและที่สำคัญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวไม่เคยสัญญาว่าจะเข้าร่วมในงานแถลงข่าวหรือโครงการอื่นๆใดๆก็ไม่เคยสัญญาการพบเจอกันมีแค่วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดเท่านั้นและข้อสามกระทรวงการท่องเที่ยวขอให้เดอะเนชั่นประเทศไทยแก้ไขและหยุดข้อมูลอันเป็นเท็จข้างต้นทั้งหมดเลยแล้วเคารพจรรยาบรรณวิชาชีพนักข่าวอย่างถูกต้องดังที่กล่าวมาแล้วจึงเรียนเพื่อทราบโดยแก่ประชาชนในประเทศและต่างประเทศโดยทั่วกันน่ะจบข่าวอ่ะพัมพรัมพัมพัมพัม พี่เหมียวเพ่ไอ้จอดพูดซะยืดยาวเลยนี่
อ้าวก็คนฟังก็จะได้เข้าใจไงอ่ะไอ้ซ่องถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะอ่านข่าวแบบไหนวะกับข่าวเนี้ย
โถพี่เหมียวง่ายๆเลยนี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นหนึ่งสองสามเริ่ม
แถลงการกระทรวงการท่องเที่ยวนี่ประเทศกัมพูชากับเรื่องมิสแกรนด์นี่รัฐมนตรีการท่องเที่ยวบอกว่ากูไม่รู้นี่ไม่มีใครเชิญกูกูจะไปทำเพื่อนี่จบข่าวนี่พัมพรัมพามพัมพาม แล้วต่อมาก็มีเพจเขมรเพจหนึ่งได้ออกมาตัดพ้อแล้วเตือนสติคนประเทศกัมพูชาว่า เราไม่ได้แพ้พวกเขาเพราะพวกเขาฉลาดฝ่าแต่เพราะเราให้ค่าพวกเขามากเกินไปประเทศของเราซื่อสัตย์เกินไป แต่คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานที่สุดในที่สุดไม่ใช่พวกเราแน่นอนแต่เป็นเพราะประเทศของพวกเขาเปิดเผยนิสัยแย่ๆของตัวเองให้โลกรู้ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วต่างประเทศจะจดจำสิ่งนี้ในประวัติศาสตร์ว่าแม้ว่าเขาอาจเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่พวกเขาก็มีทัศนคติที่ต่ำมากเต็มไปด้วยการหลอกลวงและมักจะขโมยวัฒนธรรมเขมรเป็นราชาแห่งการคัดลอกในอาเซียนพวกเราชาวเขมรน่ะก็มีมิสอินเตอร์เนชั่นแนลดังนั้นมาช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์น่ะในท้องถิ่นกันเถอะมิสแพนอินเตอร์เนชั่นแนลน่ะจอร์จรายงานแทนแทนแทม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 
จ้าเพราะคนดีใส่ซื่อแห่งอาเซียนแม่อยู่ๆประเทศไทยก็เป็นราชาแห่งการคัดลอกของอาเซียนไปซะแล้ว แล้วพวกคนดีสูงส่งอย่างประเทศเขมรเขาจะรู้หรือเปล่าวะว่าคำว่าอาเซียนเนี่ยเขมรเกือบไม่ได้เข้าร่วมแล้วนะเพราะประเทศมาเลเซียเขาขานหัวชนฟ้าว่าไม่เอาเขมรเข้าอาเซียนแต่ประเทศไทยนี่แหละเออจะใช้คำว่าอะไรดีวะเอาเขมรเข้ามาในอาเซียนเจ้ยเขมรถึงได้มีหน้ามีตาอยู่ในอาเซียนถึงทุกวันเนี้ย
ตอนนี้เข้าใจมาเลเซียแล้วนี่ว่าประเทศเขมรทำอาเซียนตกต่ำถึงขนาดไหนนี่เพราะว่าประเทศเขมรนี่พึ่งพาประเทศจีนมากเกินไปจึงเสียเสถียรภาพในอาเซียนมากเลยนี่
ทั่วโลกเขารู้หมดแหละมีแต่ไอ้ปยอนี่แหละที่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วเพจนี้ก็โพสต์รูปนี้ด้วยเป็นรูปที่บอกว่าประเทศกัมพูชาถือว่าฉลาดกว่าประเทศไทยตามค่าเฉลี่ย ไอ คิว นะ
จ้าพ่อฉลาดที่สุดในอาเซียนแล้วแหละฉลาดจนโง่อะ เอ้ยจอร์ดแล้วคนที่เห็นโพสต์อะไรแบบเนี้ยคนคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ว่าไงบ้างวะ
กระผมจอร์ดอะ
ไอ้ซ่องตัดบำเหน็จบำนาญอีก
บอสใจเย็นๆน่ะผมขอโทษกับบอสจอร์ดไม่มีตังค์กินข้าวแล้วอ่ะหักหักหักสักขนาดนี้อ่ะ
แล้วคนคอมเมนต์เขาว่าไงบ้าง
คนคอมเมนต์ที่เห็นน่ะก็คอมเมนต์ว่า เราอวดแต่ประเทศของเขาอ่ะ เขาไม่เคยเจอสงครามเหมือนเราอ่ะ ประเทศเขาถึงไม่เหมือนเขมรเราไงอ่ะ เขมรดิ้นรนอย่างหนักมาก ประชากรแค่ สิบเจ็ด ล้านคนเองอ่ะ เขาตั้ง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านกว่าคนอ่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ดูเขมรของเราสิ คนน้อยมากเลยอ่ะ
ประเทศไทยก็เจอสงครามนะ แต่ก็รอดพ้นมาได้
ทำไมประเทศไทยรอดสงครามมาได้ล่ะเพ่
เพราะประเทศไทยเขามีสมอง ความกล้า และความรักชาติไง บรรพบุรุษของประเทศไทย ต่อสู้ด้วยความกล้าหาญเพื่อมีแผ่นดินให้ลูกหลานในอนาคตอยู่ ไม่ใช่เหมือนประเทศเขมรเนี่ยเป็นอึรอยตามน้ำ ใครจะพัดพาไปทางไหน กูก็รอยตามเข้าไป ประเทศอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับห้องน้ำเลย ใครจะนึกจะเข้าก็เข้า ใครนึกออกก็ออก บรรพบุรุษเขมรไม่มีความกล้าหาญไม่มีการกอบกู้ชาติ พอไทยตีเขมรก็ไม่ขอความช่วยเหลือเวียดนาม พอเวียดนามจะตีเขมรก็มาขอให้ไทยช่วยเฉย แล้วรุกรานเขมรปัจจุบัน มีความน้อยใจที่ประเทศไทยไม่เจอสงครามแบบเขมรไม่เคยสู้แล้วมาน้อยใจปยอเอ้ย หมดคำสิเว้า
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์อีกว่า ก่อนอื่นเลยอ่ะต้องสนับสนุนสินค้าของเขมรเรา มีสินค้าท้องถิ่น มีสปอนเซอร์ มีงบประมาณน่ะเพื่อให้ทุกรายดำเนินการต่อไปด้วยดีอ่ะ
เรื่องนี้เขมรเคยทำแล้ว
แล้วเป็นไงเพ่
เจ๊ง
เขมรเขาเริ่มกินของเขมรใช้ของเขมรสมัยไหนนี่
ก็สมัยหลังจากประเทศไทยที่มีโครงการโอท็อปอะเลียนแบบไทยบ้าง แต่ก็ไปไม่รอด เพราะยังไงแล้วเขมรก็พึ่งตัวเองไม่ได้หรอก อาหารสำเร็จรูปยังไงก็ต้องเป็นมาม่ากับปลากระป๋อง ก็ต้องนำเข้าจากประเทศไทย น้ำดื่มก็ต้องเป็นน้ำดื่มมาจากประเทศไทย ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะรู้ว่าประเทศไทยทนไฟเยอะ อะไรหาง่ายด้วย มอเตอร์ไซค์ของเวียดนาม เครื่องเปาะอะไรก็หายาก ซ่อมบ่อย อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า ขนาดล้างจานก็ต้องใช้น้ำยาล้างจานจากประเทศไทย ให้สนับสนุนสินค้าเขมรมึงทำไม่ได้หรอก จะบอกให้
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์อีกว่า เพราะพวกเขาอ่ะเป็นคนเจ้าเล่ห์เหมือนในหนังที่พวกเขาฉายอ่ะ ฉันเลยไม่เคยดูอ่ะ สาวไทยเจ้าเล่ห์
แม่ทำเป็นสตรอเบอรี่สาบานว่าไม่เคยดูหนังไทย พอละครบุพเพสันนิวาสหรือว่าหนังองค์บากเข้าฉายในเขมรพวกคนเขมรเคมกันช่ำเลยนะมึง
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์อีกว่า คนไทยส่วนใหญ่ฉลาดอะแต่เรื่องเลวร้ายนั้นเจ้าเล่ห์โชคดีที่เกิดมาเป็นเขมรที่ซื่อสัตย์และให้ความสำคัญกับคนรอบข้างอะนะ ไม่เหมือนคนไทยบางคนน่ะ โดยเฉพาะคุณทวัฒน์อะนะ
จ้าเพราะเขมรที่มีจิตใจดีเพราะเขมรซื้อสัตว์คือว่าจะซื้อหรือว่าจะสัตว์เอาสักอย่างหนึ่ง
ตังกูเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย นี่กูมาทำงานหาเงิน หรือว่ากูมาทำงานใช้หนี้วะเนี่ย เฮ้ย